อาณาจักรกรุงศรีอยุธยานั้น เป็นราชธานีที่ยาวนานกว่า 417 ปี มีพระมหากษัตริย์มากถึง 34 รัชกาล เป็นยุคสมัยอันรุ่งเรืองเฟื่องฟู ด้านการค้า เศรษฐกิจ การเมือง และการปกครอง รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ตลอดช่วงเวลาของการเป็นราชธานี ศูนย์กลางอำนาจที่ยิ่งใหญ่ แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาคพื้นทวีป เนื่องด้วยกับผมเองนั้น มีโปรเจกต์สำคัญในชื่อชุด ราชสำนักบัลลังก์เลือด กรุงศรีอยุธยา ในการถ่ายทอดเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยของอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรข้างเคียงในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งจะมีอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานั้นเป็นแกนหลักในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ แต่เนื่องด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน และหลายรัชกาล จึงต้องจัดทำโครงสร้างเพื่อปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจ ในแต่ละช่วงเวลาของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาขึ้นมา เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจในเส้นเวลาประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา เพื่อที่จะง่ายสำหรับการเข้าใจในการนำเสนอบทความต่อๆไป ที่จะเป็นการเล่าแบบเอกเทศที่ไม่ได้เรียงช่วงเวลาแบบต่อเนื่องกันสำหรับมุมมองการนำเสนอเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยา และอาณาจักรข้างเคียง โดยการจัดทำขึ้นมา จะใช้ชุดข้อมูลหลักฐานอย่างเป็นทางการ ในการอธิบายเรียบเรียง เพื่อง่ายต่อการจำแนกช่วงเวลายุคสมัยของแต่ละราชการ แต่การนำเสนอบทความที่เป็นเอกเทศนั้น จะนำเสนอผ่านหลักฐานที่อยู่นอกเหนือมากกว่าพื้นฐานจากบทความที่เป็นทางการสำหรับการเรียกพระนามของพระมหากษัตริย์ของอยุธยานั้น จะเรียกพระนามเต็มเพียงครั้งแรกครั้งเดียว และจะเรียกพระนามลำลองหรือพระนามที่รู้จักกันดีโดยทั่วไป ซึ่งจะใช้เป็นคำเรียกในการอธิบายบทความต่างๆ นับต่อจากนี้ จึงได้จัดทำพระราชประวัติ 34 รัชกาล ผ่านช่วงเวลา 5 ราชวงศ์ของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาแบบฉบับย่อ เพื่อให้ง่ายต่อการจำแนกในการแบ่งช่วงเวลาของเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในยุคสมัย ดังต่อไปนี้ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั้น ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 1893 โดยตั้งเมืองที่บริเวณใกล้เขตหนองสโนนหรือบึงพระราม บนเกาะเมืองอยุธยา ซึ่งเป็นเขตพื้นที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ดีเยี่ยมในการปกป้องเมือง เพราะมีแม่น้ำสำคัญถึง3สายมาบรรจบกัน ด้านเหนือนั้นคือแม่น้ำลพบุรี ด้านตะวันตกและด้านใต้ คือแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทั้งมีแม่น้ำป่าสักในทิศตะวันออก โดยพระเจ้าอู่ทองนั้นได้ตั้งชื่อเมืองว่า กรุงเทพมหานคร บวรทวารวดีศรีอยุธยา มหาดิลก นพรัตนราชธานี บุรีรมย์อุดมมหาสถาน รัชสมัยของพระเจ้ารามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั้น ทรงมีเขตอำนาจในแคว้นละโวอันเป็นฐานอำนาจสำคัญของพระองค์เอง หรือพระเจ้าอู่ทองนั้นก็ยังเกี่ยวพันผูกไมตรีกับแคว้นสุพรรณบุรีในเขตพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งมีขุนพระงั่วเจ้าแคว้นสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นพี่เมียของตนอีกด้วย ยุคสมัยของพระเจ้าอู่ทองนั้น นอกจากการสถาปนาตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแล้ว ยังมีการทำสงครามกับอาณาจักรของพระนครหลวง และได้รับชัยชนะ รวมถึงการทำสงครามกับกรุงสุโขทัย โดยรัชสมัยของพระเจ้าอู่ทองนั้น ทรงครองราชสมบัติแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1893 ถึงปีพุทธศักราช 1912 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 19 ปี มีพระชนมายุ 55 พรรษา สมเด็จพระราเมศวรเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ารามาธิบดีอู่ทอง ทรงขึ้นดำรงตำแหน่งสืบต่อพระเจ้าอู่ทอง พระราชบิดา ในปีพุทธศักราช 1912 ทว่าด้วยแรงกดดันทางอำนาจอันมหาศาลของขุนพระงั่วผู้เป็นพระมาตุลา ซึ่งเป็นเจ้าแคว้นครองสุพรรณบุรี และเป็นเครือญาติทำให้พระราเมศวรนั้นต้องสละราชสมบัติหลังจากครองราชสมบัติได้เพียง1 ปีเศษเท่านั้น แล้วให้พระเจ้าขุนพระงั่วขึ้นครองราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาแทน โดยตัวของสมเด็จพระราเมศวรนั้นได้เสด็จขึ้นไปยังแคว้นละโวเขตอำนาจของราชวงศ์อู่ทอง และอยู่ที่นั่นยาวนานกว่า 18 ปี จนกระทั่งขุนหลวงพระงั่วนั้นเสด็จสวรรคต และพระเจ้าทองลันผู้เป็นพระราชโอรสของขุนพระงั่วนั้นขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อทำให้พระราเมศวรนั้นยกกองทัพจากแคว้นละโวมายังกรุงศรีอยุธยา โดยทำการชิงราชสมบัติจากพระเจ้าทองลัน แล้วสำเร็จโทษพระเจ้าทองลันยุวกษัตริย์นั้นเสีย แล้วขึ้นครองราชบัลลังก์ของกรุงศรีอยุธยาสืบต่อเป็นครั้งที่สอง ซึ่งครองราชย์ในช่วงปีพุทธศักราช 1931 ถึงปีพุทธศักราช 1938 รวมระยะเวลา 7 ปี โดยรัชสมัยของพระองค์นั้น ได้ทำการเสริมสร้างอำนาจให้กับราชวงศ์อู่ทอง ในอาณาจักรอยุธยา รวมถึงการทำสงครามกับอาณาจักรพระนครหลวง จนได้รับชัยชนะ และมีการสร้างวัดสำคัญขึ้นสองแห่ง คือวัดพระมหาธาตุและวัดภูเขาทอง ให้แก่พระพุทธศาสนาในแผ่นดินของพระองค์ โดยพระองค์นั้นทรงสวรรคตลงในปีพุทธศักราช 1938 มีพระชนมายุทั้งสิ้น 56 พรรษา รวมระยะเวลาการครองราชสมบัติทั้งสองครั้ง 8 ปี สมเด็จพระรามราชาธิราช เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าราเมศวร ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อพระราชบิดา ในปีพุทธศักราช 1938 ถึงปีพุทธศักราช 1952 ระยะเวลารวม 14 ปี ในยุคสมัยรัชกาลของพระองค์นั้น ได้มีการทำสงครามกับอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่ และอาณาจักรสุโขทัย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก โดยสิ่งที่ประสบความสำเร็จในรัชสมัยของพระองค์นั้น ก็คือการติดต่อค้าขายกับราชสำนักต้าหมิง ทำให้เกิดการค้าระหว่างอยุธยาและจีน นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้น ที่มีขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ รวมถึงด้านการเมืองและเศรษฐกิจและสังคม ที่อิทธิพลของราชสำนักจีนนั้น ได้แพร่เข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาสำหรับพระรามราชาธิราชนั้น มีปัญหากับเจ้ามหาเสนาบดีผู้ใหญ่ของตัวเองทำให้เจ้ามหาเสนาบดีผู้ใหญ่นั้น ได้หลบหนีไปพึ่งพิง เจ้านครอินทร์เจ้าแคว้นสุพรรณบุรี ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของสมเด็จพระรามราชาธิราช โดยเจ้านครอินทร์นั้น ยกกองทัพจากแคว้นสุพรรณบุรี ขึ้นมาตีกรุงศรีอยุธยา โดยมีกองทัพของเจ้ามหาเสนาบดีผู้ใหญ่เป็นกำลังสำคัญ ในการช่วยเข้ายึดครองกรุงศรีอยุธยา จนสามารถล้มล้างเอาชนะเหนือกองทัพของพระรามราชาธิราชได้เป็นผลสำเร็จ แล้วเจ้านครอินทร์แห่งวงสุพรรณภูมิได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อไป ส่วนสมเด็จพระรามราชาธิราชนั้น ได้ถูกเนรเทศ ไปอยู่เมืองปทาคุจาม ส่งผลให้เป็นอันจบสิ้น ยุคของราชวงศ์อู่ทอง โดยสิ้นเชิง ซึ่งราชวงศ์อู่ทองนั้น มีพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น 3 รัชกาล